น้องไอดาเก็บได้เต็มกระตาละกระตาที่สองอีกพี่น้องมึง มันท่านได้เคิงจะเห็นได้สิเบิดแม่ได้
สี่กะตาเต็มเต็มลูกชายสิมาซอยหิวไปไปลูกละเอาสองอัน คนละสองไป
สวัสดีค่ะพี่น้องฮอดบ้านอย่างปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อมึงได้ของฝากจากเมืองไทย อย่างละนิดอย่างละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาฮอดแล้วก็คิดฮอดคิดฮอดพี่น้องเอ้ยคิดฮอด ทางครอบครัวคิดฮอดทางเมืองไทยเนาะพี่น้อง
ช้าๆลูก โอ้ย เข้าสวนพี่น้องกลับมาจากคุณเบิง อุ้ยดาดูสิโอ้ยเน่ากับมีพี่น้องมึงเนี่ย มันว่าไอ้ยาบ่มาหดไห้พี่น้องแห้งจนว่า มึงพี่น้องเน่าตาย กันไกลกันไกล ใช้กันไกลตัดมึงพี่น้อง หย่อยซ้ำสะแห้งตายน้ำบ่ได้กินจักเถื่อพี่น้องเอ้ยแล้วมึงยัง แห้งถิ่มเบิดเลย ยาเพิ่นบ่หดน้ำให้จักเทื่อพี่น้องมึง ตายเบิดเลย วางตะกร้าไว้ เออแล้วก็มือหนึ่งจับ ไม่เอาอันนั้นไม่ยังไม่สุกลูกข้างล่างน่ะ จับไว้ เออนั่นแหละ เออไหนยกดูหน่อยสวยไหมครับ
ที่นี่ครับ
โอ้คนน่ะอ่ะเก็บอีกค่ะเก็บให้หมด อืมพี่น้อง หน่อยซ้ำสะเลยแต่ว่าแห้งเนาะแห้งหมดเลยเนาะ ยาไม่ลดน้ำนี่ไอ้ด่าเอ้ยไม่มีใครมาลดให้ก็ขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม ยาก นี่อีกพวงหนึ่งอะลูก เออ เออไหนยกดูหน่อย โอ้โหไป ลูกไหนไม่สวยก็ตัดมันทิ้ง เอาตัดขึ้นมานู่นหน่อยพวงนึงสวยๆอย่างนี้ เออนั่น
มื้อวานกลับมาฮอด ลงสนามบินเนาะพี่น้องถึงสนามบินประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งพี่น้องสี่โมงแลงอะเนาะ แล้วก็ต่อมาบ้านอีกก็เกือบหกโมงพี่น้อง ฮอดบ้านก็ค่ำพอดีเนาะพี่น้องเนาะก็เตรียมเออเอาเปิด กระเป๋าเอาของฝากออกมาเนาะพี่น้องได้ของฝากมาอย่างละนิดละน้อยเนาะพี่น้อง ฮอดบ้านอย่างปลอดภัยโอ้ยพี่น้องเอ้ย พากันเมื่อยแอแลก็เลยพากันนอนยาวเลยตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าพากันฟ้าวลงมาสวนพี่น้อง คิดฮอดสวนหน่อยค่ะ ลงมานี่ไอ้มะเขือเทศสุกแดงจึ้งครึ่งเต็มสวนอยู่กับพากันดีใจน้องไอดาหังดีใจเพิ่นสิได้กินสลัดเพิ่นชอบกินสลัดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพวงเป็นพวงปีนี้ดกแฮงพี่น้องดกดกกว่าซุปี แล้วก็แล้งกว่าซุปีด้วยพี่น้อง เพิ่นว่าคันดีนะที่ได้น้ำฝนกินสองสามเที่ยวอยู่ทางสั่นแห้งตายไปเลยอันนี้ก็แห้งตายไป เคิงต่อเคิงเลยพี่น้อง แต่ก็ได้กินอยู่พี่น้องงามงาม แม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ เนาะพี่น้องเนาะที่ยังบ่ทันลืมแม่ดาเนาะพี่น้องแม่ดากลับบ้านเดือนครึ่งบ่ได้ตอบคอมเมนต์บ่ได้ ไปหาผู้ใดเลยจ้าแม่ดายุ่งคักยุ่งแน่ตื่นตั้งแต่ตีห้าหกโมงใส่บาตรเรียบร้อยก็ออก สวนแล้วพี่น้องค่ำจะกลับบ้านทุกมื้อ แม่ดากำลังทยอยตอบด้วยจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้า
ดึงใบไม้ออกด้วย เยอะมากใช่ไหมมึงเนี่ยพี่น้องผักแพรวหญ้าหญ้ากระท่วมเบิดเลยพี่น้องเบิ่ง สุกเต็มแต่ว่าเน่าเบิดพี่น้องเทิงสิได้ได้ครึ่งหนึ่งบ่ได้ครึ่งหนึ่ง เออตัดเอาลูกละเดี๋ยวแม่สิมาถอนหญ้า เดี๋ยวแม่จะมาถอนหญ้าออกให้หมดแล้วก็ ใส่ปุ๋ยให้น้ำเขาก็ไม่ได้กินน้ำ เต็มสวนเลยพี่น้องเบิ่ง คุณนะน้องไอ้ดาตัด โอ้ยตัดบนข้างบนเลยลูกไม่ต้องทิ้งนะเอาได้เอาได้แม่ไปใส่ส้มตำ ลูกที่มันไม่สุกมากนะตัดไปหมดเลย เอออย่างนั้นแหละไหนยกขึ้นมาดู พูนนะบอกพี่น้องเบิ่งแน่ <laughs> พี่น้องหลายคักหลายแน่พ่อสันแม่นบ่ลูกหล่ะ เก็บเขา เพิ่นน่ะ อ้อมไปทางโน้นเออเอาตะกร้าไปด้วยสิลูกอย่าเหยียบพริกแม่นะโอ้ยเหยียบพริกแล้ว <laughs> อุ้ยอย่าไปทิ้งสวนเขาสิเออ จับไว้ที่มือนึงก็หล่นสิลูกเออ ต้นบักพริก พริกพริกเอาพริกด้วย ตัดพริกเออ
เผ็ดไหม
เผ็ดสิอันนี้พริกเผ็ด เผ็ดนิดหน่อย
อยากลอง
เออเดี๋ยวไปค่อยไปลองบนบ้านล้างก่อนครับ โอเคไหมครับ อืมข้างหลังอีกพริกอ่ะ เออนะ นู่นนู่นเถบไปหนึ่งพริก เห็นไหมเนี่ยมีพริกนี่ หรือไม่เอา
ที่ไหน
อ่ะต้นพริกอ่ะตรงกลางเออนั่นแหละเปิดดูมันมีพริกอยู่น่ะ เห็นไหมเออนั่นแหละ เก็บพริกพริกอันนี้ก็มีได้พี่น้องพริกพริกมินิมินิน่ารัก อืม
แต่ว่าเผ็ด
อืมแต่ว่าเผ็ดใช่
เผ็ดจะตาย
เผ็ดจะตายเลยล่ะโอ้ยไอ้ดาเอ้ยมันหกกับหกแน่พี่น้องเอ้ย มึง โอ้ยหล่นแล้ว หล่นหล่นหล่นมึงมึงนะพี่น้อง งามคักงามแน่ด้วย น้องไอดาเก็บได้เต็มกระตาละกระตาที่สองอีกพี่น้องมึง มาท่านได้เคิงจะเห็นได้สิเบิดแม่ได้สิไปกวน เฮ็ดอีหยังก็พี่น้องซอสมะเขือเทศไหมพี่น้อง เฮ็ดซอสมะเขือเทศไว้ถ้ากินพี่น้องหลายคักหลายแน่ เก็บไปให้ยาน้ำเก็บไปให้หมูน้ำ มึงก่อนนี่นะนี่ อืมอุ้ย มึง ใกล้สิเต็มกระตาแล้วพันได้เก็บพ่อเคิงอยู่พี่น้องพูนพูนเป็นพ่วงเป็นพ่วงเป็นก่อนอยู่พูน พูนมึงทางนั้นมึงเนี่ยเสียดายมันเน่าถิ่มพี่น้องอันนี้ดำๆเน่าถิ่มเบิดแล้วพูน น้องไอดากำลังตัดกิ่ง อันนั้นต้นอันนั้นออก มึงมีหอดปลายมาเหลืองเบิดเลย มึงพันสีเหลืองนี่เป็นไงเนี่ย ได้ดูสิสีเหลืองเน่าหมดเลยเนี่ย ดูสิลูก ดู สีเหลืองเน่าหมดเลย อืมพี่น้อง
ทำเป็นเหมือนบาร์เบอร์
อืมตัดผม ตัดผมเหรอ ตัดผมให้มะเขือเทศใช่ไหม มันเป็นเหมือนบาร์เบอร์ไอ้ได้ปะ อืมสีเหลือง โอ้ โอ้ยหล่นเบิด อืมพี่น้องเอ้ย สะอ่อนมันสุกเบิดแล้วไหม หล่นขบขบเลย อืม สีเหลือง สีเหลืองนี่หวานเจี๊ยบเนี่ย เอาไปเฮ็ดสลัดปนกันกับ ปีนี้ปลูกแต่เชอรี่ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนมึงเนี่ย เน่ากระพงกันเสียดายค่ะดูสิ พี่น้องป้าก็หกหกเก็บได้สองกระตามึง เต็มเอียดเอียดเลยพี่น้องว่าท่านได้เคิงอยู่เลยพี่น้องคุณ ยังแดงจึงครึงอยู่พุ่นน้องไอ้ดาเก็บอีก สงสัยจะได้ว่ากระตาใหญ่ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยมึง มันหลายคักหลายแน่เด้ บักพริกก็เพาะบักพริกเด้อพี่น้องเลย บักพริกก็ย่อยซ้ำสะอยู่เก็บเอาบักพริก อืม
เบิ่งพี่น้อง
หลายคักหลายแน่เถอะ มึงเนี่ยพี่น้องแม่ดาเอะดาไอ้ดาเก็บได้สองกระตาแล้วก็แม่บัดว่าในเคิงอยู่พี่น้องแดงจึ้งครึ่งอีกอยู่พุ่น
เจ็บขา
เออไปไปเก็บอีกลูก
เจ็บหัวเข่า
อืมเจ็บหัวเข่าแล้ว ลูกไส้หน่อยไป
แม่
เต็มตะกร้าสองตะกร้าแล้วน่ะ
นั้น
กันใกล้หนูน่ะอยู่ข้างๆน่ะเออไปตัดตรงนู้นน่ะเออพี่น้องให้น้องไอ้ดาไปเอาตะกระตามาอีกพี่น้องมันมาท่านนี่เบิดมันเต็มอยู่พุ่นน่ะแดงเต็มเลย ปล่อยน้ำใส่ร่องไว้พร้อมเก็บไปพร้อม มืออื่นจังสิมาเห็ดหญ้าจังสิมาเอาหญ้าพี่น้องหญ้าโหหกแต่ว่าเขาเอาน้ำใส่ก่อนเพิ่นสิตายก่อน
พ่อผมใส่
เออใส่เลยลูก ไม่ต้องดึงออกใส่ตรงนั้นแหละเออน่ะ อย่าไปใส่ที่ต้นเขามากแล้วรากเขาจะกระเด็นออกเข้าใจไหม ปล่อยเฉยๆเออ เอากระตามาอีกพี่น้องเบิ่ง หลายคักหลายแน่พูดไม่ได้สิเก็บ อย่าฉีดอย่างนั้นลูกเดี๋ยวน้ำเออดินมันเซาะออกวางไว้ก็ได้ พี่น้องพักเออพริกต้นนี้งามงาม ยอดตัวนี้ก็งาม ผักเคล นี่พี่น้องอันมะเขือเทศที่สีน้ำตาลที่ดำดำ กินบ่ท่านตายเบิดได้พี่น้องเหี่ยวตายเหลือแค่นี้จะได้กินบ่เนี่ยคนน่ะ ไม่หน่อยมัน เบิ่ง สะอ่อนบ่พี่น้องเบิ่งเนี่ย คักไม่แหน่แท้เพิ่นยังออกหน่วยหน่อยเซ้ยอยู่เพิ่นพี่น้องเพิ่น เพิ่นน่ะหน่วยอ่อนเพิ่น เต็มเลย เพิ่นน่ะเต็มกระตาสองหน่วยแล้วบัดนี้สิไปเอากระตาใหญ่
เต็มสองกระตาแล้วพี่น้องบัดนี้สิเอากระตาใหญ่ใส่ได้พี่น้องโอ้ยสะอ่อนคักสะอ่อนแน่ หลายคักหลายแน่โพด แดงจึ้งครึ่งขนาดเก็บเต็มสองกระตาหล่นแฟะๆแล้วพี่น้อง
เราสิเอากระตาห้อง อืม ลงใส่กระตาพร้อม อืม ตาห้องไว้พี่น้องหลายคักหลายแหน่โพด อืม <laughs> ลงกระตาเลย ตาใหญ่มากเลยบัดนี้ อืม จะไปเหยียบเชียวนะ เดี๋ยวมันหลุดออกทางโน้นน้ำเข้าใจไหมคะ สายเออสายที่นู่นอ่ะ มันดัน มือกระดำดำพี่น้อง ไปบ้านก็บ่ได้ไปพักผ่อนพักหยังได้พี่น้องเอ้ยไปเก็บผักขายตลาดนัดม่วนคักม่วนแน่ เห็นเงินทุกมื้อซะละม่วนน้ำพี นะ แล้วทีนี้หน่วยอ่อนมันก็ เก็บเอาพี่น้องบ่ต้องตัด แต่จังซี่ก็ตัดเลยได้เด้ นี่ อุ้ย เนี่ยพี่น้อง ก็งามคักงามแน่ตัวนั้น กำลังปล่อยน้ำใส่ร่องไอ้ใส่ไอ้ผักพี่น้องเอ้ยมันตายมัน แห้งมันแล้งเบิดนู่นน่ะมันทันได้เก็บพอเคิ่งลูกชายน้อยก็ตัดอัน ต้นไอ้ใบแห้งเพิ่นออก สี่กระตาสิเต็มเอียดอะมั้ง เบิ้งพี่น้องสี่กระตาเต็ม เต็มทั้งสี่กระตาพี่น้องมึง นี่ พุ่นน่ะทั้งพริกทั้ง ผักไอ้ เคล ผักไอ้คะน้าหยิกไหมพี่น้องนะ สี่กระตาเต็มเอียดเอียดเลยพี่น้องเน่าอีกคือสิประมาณกระตาหนึ่ง แม่ดาถางหญ้าได้แค่นี้แหละพี่น้องแม่ดาเมียแล้วสิไป หากินข้าวกินน้ำหดน้ำแล้วก็สิขึ้นบ้านแล้วพี่น้องเบิ้ง สิไปจัดการกับมะเขือเทศก่อนพี่น้องเอ้ยคักแน่อีดีแล้วมึงเนี่ย กาอ่อนซ่อนค่ะคุณหน่วยอ่อนก็ยังเต็มอยู่เด้พี่น้องคุณ สี่กระตาเต็มเต็มลูกชายสิมาซอยหิวไปไปลูกละเอาสองอัน คนละสองไป ไปละพี่น้องไปนี่มีกุญแจไป มึงพี่น้องเต็มกระตากระมอง ถ้าหนักก็ตั้งก่อนนะเดี๋ยวแม่จะถืออันนี้ไป นะพี่น้องเอ้ยขึ้นบ้านกันละพี่น้องบุง เอียด เบิ้งพี่น้องขึ้นมาหอดบ้านแล้วพี่น้องมึงแน่เนี่ยดาสะอ่อนมึง สี่กระตา เน่าอีกก็สิบ่แม่นกระตาใหญ่ๆเป็นติพี่น้องเน่าถิ่มเบิดมันตายแห้งแล้งไหมพี่น้อง มีคนเบิ่งให้เนาะที่แรกกันว่าปู่กับเอ็นยาว่าสิมาเบิ่งให้บ่บ่มีไผมาเบิ่งจักคนถิ่ม เลย ผู้สวนอยู่ข้างกลางเพิ่นกัน ไปเที่ยวพี่น้องมึง สิพาไปเบิ่งระเบียงบ้านพี่น้องเอ้ยระเบียงระเบียงระเบียง ระเบียงบ้าน อืมพี่น้องก็สิหกสิหยังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแม่ได้มันเก็บไปเมียนมึงหอดมาหอดเมื่อคืนนี่ค่ะ หดน้ำเลยพี่น้องเพราะว่ายาเพิ่นหดให้กันเพราะปานนั้นแหละพี่น้องมึงบักพริก บักพริกสุกเต็มพุ่น มันก็ฟื้นขึ้นเด่นมึง กะเพราก็ตายเบิดต้นผักอีตูก็ตาย เหลือแต่ผักปังนี่ทนที่สุดเนี่ยพี่น้องนี่ผักปังไม่ได้ยั่งอยู่พี่ เบิ่งหัวจิงไข่ เหลืองเออเฮอ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ไอด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start?